สำหรับตอนนี้ <coughs> ก็โปรดไปรับฟังพระวินัย แต่ก่อนจะรับฟังพระวินัยก็ขอเตือนกันไว้ ว่าจารณะ15ขอท่านทั้งหลายจงปฏิบัติให้ครบถ้วน บารมี10ต้องมีทางกำลังใจให้ครบถ้วน พรหมวิหาร4ทรงไว้ให้ครบถ้วน แล้วก็อคติ4ตัดให้หมดไป พยายามกำจัดนิวรณ์5ให้พ้นไปจากใจ แล้วก็ทรงอิทธิบาท4ทรงสิกขาบทตามพระวินัยให้ครบถ้วนอย่าให้เป็นผู้บกพร่องเพราะจะเป็นเหยื่อของนรก จงคิดไว้เสมอว่านิพพานัสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังคเอตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ถ้าการทั้ง6อย่างนั้นท่านทำให้ครบถ้วนท่านก็ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานได้อย่างสะดวก แล้วในที่สุดท่านก็จะเข้าพระนิพพานได้บางท่านคิดว่าบทเล็กน้อยใช้เวลาเล็กไม่มีโอกาสมันไม่แน่นัก ขึ้นชื่อว่าความดีไม่ได้ถือเวลาเป็นสำคัญเขาถือกำลังใจเป็นสำคัญ ตอนนี้ไปก็มาว่ากันถึงปาจิตตี ในโอวาทวรรคมี10สิกขาบท ท่านกล่าวว่าภิกษุที่สงฆ์ไม่ได้สมมติ สั่งสอนนางภิกษุณีต้องอาบัติปาจิตตี เรื่องนี้พระอานนท์โดนเข้ามาแล้วสิกขาบทนี้เราก็ไม่เป็นเพราะว่า นางภิกษุณีไม่มี สองแม้ภิกษุที่สงฆ์สมมติแล้ว ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกไปแล้วสอนนางภิกษุณีต้องอาบัติปาจิตตีข้อนี้ก็ขอผ่านไป เพราะนางภิกษุณีไม่มี ข้อที่สามภิกษุเข้าไปสอนนางภิกษุณีถึงในที่อยู่ต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่นางภิกษุณีเจ็บข้อนี้ก็ผ่านไป ข้อที่สี่ภิกษุติเตียนภิกษุอื่นว่าสอนนางภิกษุณีเพราะเห็นแก่ลาภต้องปาจิตตี อันนี้ก็ผ่านไป เพราะไม่มีนางภิกษุณีห้าภิกษุให้จีวรแก่นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ ต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่แลกเปลี่ยนกันอันนี้ผมว่าแลกเปลี่ยนกันก็ไม่ควรนะ แลกกันไปแลกกันมาดีไม่ดีเดี๋ยวไปรวมกันเข้าจะยุ่ง ก็ที่หกภิกษุเย็บจีวรของนางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ ภิกษุเย็บจีวรของนางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติก็ดี ใช้ให้ผู้อื่นเย็บก็ดีต้องปาจิตตีอันนี้ไม่มีแล้วนางภิกษุณีไม่มีก็ไม่ต้องอธิบาย เจ็ดภิกษุชวนนางภิกษุณีเดินทางร่วมกัน ชินระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่ทางเปลี่ยว นี่หมายความว่าเดินควงกันไปสองคนชาวบ้านเขาจะติเตียนแต่ความจริงน่าจะ ห้ามทางเปลี่ยว แต่ว่านี่ท่านไม่ห้ามท่านถือว่าต่างคนต่างมีจิตบริสุทธิ์ คงไม่ทำให้เกินวิสัยในความเป็นสมณะ แต่ว่าถ้าเดินไปในบ้านภิกษุณีไม่มีก็ควรจะสงเคราะห์ชีเขาด้วยดีไหม ผมว่าเวลานี้ควรจะสงเคราะห์ชีเขาเข้าไปด้วย ถ้าเดินไปคู่กันไปหรือไปร่วมกันเขาจะหาว่าเป็นสามีภรรยากัน ชาวบ้านเขาจะติเตียนอย่าทำเลยครับ 8ภิกษุชวนนางภิกษุณีลงเรือลำเดียวกันขึ้นน้ำก็ดีล่องน้ำก็ดีต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่ข้ามฟาก นี่หมายความว่าไปกันตามลำพังถ้ามีคนอื่นไปด้วยไม่เป็นไร 9ภิกษุฉันของเคี้ยวของฉันที่นางภิกษุณีบังคับให้ฆราวาสเขาถวายต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่คฤหัสถ์ เขาเริ่มไว้ก่อน นี่ก็เป็นการบังคับศรัทธาเรื่องโลภในอาหารการฉันอาหารนี้พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา และการฉันก็ต้องฉันไม่ด้วยความเรียบร้อย ถ้าบังคับให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็แสดงว่า เลวเกินไป เพราะว่านางภิกษุณีนั่นเลวเกินไปนี่เราก็มาเนื่องเราก็ควรจะ โอนเอาฆราวาสเข้ามาด้วย คนที่อยู่กับพระบังคับให้ชาวบ้านเขาทำอาหารอย่างนั้นทำอาหารอย่างนี้พระชอบอย่างนั้นพระชอบอย่างนี้ ถ้าชาวบ้านเขาไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนเขาก็เสื่อมศรัทธา มันไม่มีประโยชน์การกินอาหารแล้วกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปมียังไงก็กินมันทรงเดช ถ้าเขามีศรัทธาตั้งใจไว้ก่อนไม่เป็นไรนี่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ชัด ว่ามันเป็นการทำลายศรัทธาเขาเกินไปเป็นการบังคับไม่เป็นการสมควร 10ภิกษุนั่งก็ดีนอนก็ดีในนี้รับตา2 ต่อ 2กับนางภิกษุณีต้องปาจิตตี เรื่องนางภิกษุณียกล้อไปเลยไม่มี เพราะว่าไม่มีสิกขาบทจะปรับตัวนางภิกษุณีไม่มีเสียแล้ว นี่มาโภชนวรรคที่4มี10สิกขาบท หนึ่งอาหารที่โรงทานทั่วไปไม่นิยมบุคคล ภิกษุไม่เจ็บไข้เข้าไปฉันแต่เฉพาะได้แต่เฉพาะวันเดียวแล้ว ต้องหยุดเสียในระหว่าง ต่อไปจึงฉันอีกถ้าไปฉันติดติดกันตั้งแต่2 วันขึ้นไปต้องปาจิตตี นี่โรงทานในที่นี้เขาตั้งไว้เฉพาะ คนที่เขามีสมาชิก เขามีสมาชิกเขากินเฉพาะพวกเขา แต่ถ้าเราไม่มีกินจริงๆนานๆย่องไปครั้งได้ แต่ย่องไปติดๆกันแล้วก็ท่านปรับไปอาบัติปาจิตตีที่เป็นบาป เพราะว่าคนพวกนั้นจะเกิดแสดงการรังเกียจแต่ว่าตามใจผมนะ ถ้าเขาไม่นิมนต์ให้เข้าไปฉันอย่าไปฉันเลยครับ เพราะว่าเรารู้ใจเขาไม่ได้เราเข้าไปฉันเฉยๆบางทีเขาก็เตรียมไว้โดยเฉพาะ เราเข้าไปเขาก็เตรียมใหม่ถ้าอาหารเขาจำกัด ก็ดีหรืออาหารมากก็ดีแต่ว่าเจ้าของโรงทานเกิดไม่พอใจจิตเขามีกิเลสมีความเศร้าหมอง จะทำให้เขาลงนรกเราเมื่อเราทำให้เขาลงนรกได้เราก็ลงได้เหมือนกันเพราะเราเป็นต้นเหตุ นี่สิกขาบทที่สองทายกนิมานิมนต์ ออกชื่อโภชนะห้าอย่างคือข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อ อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าไปรับของของนั้นมาหรือฉันของของนั้นรวมกันพร้อมกันตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ต้องปาจิตตี เป็นแต่ไว้แต่สมัยคือหนึ่งเป็นไข้ สองหน้าจีวรการ หน้าจีวรการนี่หมายความว่าถ้าไม่ได้การกฐินก็ตั้งแต่แรมค่ำหนึ่งเดือน11ถึงกลางเดือน12ถ้ารับกฐินก็แรมค่ำหนึ่งเดือน11ถึงกลางเดือน4เขาออกชื่ออย่างนี้ฉันได้ ถ้าเลยไปกว่านั้นฉันไม่ได้ นี่ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปนะไม่ถึงสี่รูปไม่เป็นไร ท่านบอกว่าเว้นไว้แต่สมัยคือหนึ่งเป็นไข้สองหน้าจีวรการ เวลาหาจีวร สามเวลาทำจีวร สี่เดินทางไกลห้าเดินทางเรือ แล้วก็อยู่มาด้วยกัน บิณฑบาตไม่พอฉัน อันนี้ได้ เอาชื่อได้มันอยู่บ้านด้วยกันเนี่ยบิณฑบาตมาไม่พอฉันก็บอกกับคุณ โน่นที่นั่นที่บ้านฉันมีนั่นมีที่บ้านฉันมีนี่เอาไปฉันด้วยกันมันไม่พอฉันได้ แล้วก็โภชนะเป็นของสมณะหมายความถ้าอาหารนั้นเราทำกันขึ้นมาเองนะ เราทำกันขึ้นมาเองในครัวอย่างโรงครัวของเราก็บอกว่าวันนี้มีแกงไก่วันนี้มีแกงเป็ดแต่ว่าไอ้อย่างนี้ พอชื่อโภชนะอย่างนี้ผมก็ไม่ชอบ ไม่ชอบและไม่ควร นั่นขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาจะทำอะไรถวายพระอย่าไปออกชื่อเลย มันจะทำให้ใจของพระนั่นมีกิเลส เพราะเราต้องการทำลายกิเลสกัน มีอะไรก็ว่ากันไปตามเรื่องดีกว่า เรื่องของพระวินัยต้องปฏิบัติให้เคร่ง แต่สิ่งใดที่มันยังหลวมอยู่นิดหนึ่งมันไม่ถูกกาลสมัยไม่ถูกกำลังใจของเราก็เพิ่มให้มันเคร่งเครียดขึ้นไปหน่อย แต่อย่าตึงจนเกินไป สามภิกษุรับนิมนต์แห่งหนึ่ง ได้โภชนะห้า อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่ไปฉันในที่นิมนต์นั้น ไปเสียที่อื่นต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่ ยกส่วนที่รับนิมนต์ไว้ก่อนนั้นให้แก่ภิกษุอื่นเสีย หรือว่าหน้าจีวรการหรือเวลาทำจีวรเวลางานมันยุ่ง ความจริงรับนิมนต์ไว้ก่อนถ้ารับนิมนต์ก่อนนี่ต้องไป รายแรกถ้ามาเข้ามานิมนต์เป็นรายที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ก็ถามเขาดูว่า ให้พระไปแทนได้ไหม ถ้าพระไปแทนได้ก็รับถ้าเขาไม่ยอมให้พระไปแทนเราก็ไม่รับอันนี้ดีกว่านะง่ายดี สี่ภิกษุเข้าไปบิณฑบาตในบ้านทายก เอาขนมมาถวายเป็นอันมากจะรับไว้ได้แต่เพียง อย่างมากเพียง3 บาทเท่านั้น ถ้ารับให้เกินกว่านั้นต้องปาจิตตีของที่รับมามากเช่นนั้นต้องแบ่งให้แก่ภิกษุอื่น อันนี้ก็เป็นการสมควรฟังชัดๆนะ ถ้าขืนมาหมกไว้คนเดียวแล้วก็อย่างรับผ้าป่าชักผ้าป่านี่เอาไปเข้าห้องอยู่คนเดียวนี่มันใช้ไม่ได้นะผ้าป่าเป็นของสงฆ์ระวังให้ดีนะ เขาทอดผ้าป่าเป็นของสงฆ์เอาทางที่ดีก็เข้าโรงครัวไปเลยเพราะเรามีโรงครัว ห้าภิกษุใช้ข้างอยู่มีผู้โภชนะห้าอย่างใดอย่างหนึ่งมา เอาเข้ามาแล้วก็มาประเคน แล้วก็ห้ามเสียแล้ว ลุกจากที่นั้นไปแล้วฉันของเคี้ยวของฉันซึ่งไม่เป็นเดนภิกษุไข้ หรือไม่ได้ทำวินัยกรรมต้องปาจิตตี นี่เป็นนั้นว่าถ้ากำลังฉันค้างอยู่ แล้วก็มีคนเข้านิมนต์บอกนี่คนนิมนต์ไปฉันตรงนั้นเถอะลุกจากที่นี้ไปฉันที่โน้น อย่างนี้เป็นการทำลายศรัทธาของทายกที่ถวายอยู่ก่อนแล้ว มันเป็นความเสื่อมเสียมาก อย่างนี้จึงจะทำแต่ท่านบอกว่าลุกไป ถ้าของนั้นมันเป็นของเดนที่สุไข่ฉันได้ หรือว่าตั้งใจไว้บอกเขาบอกว่าฉันที่นี่แล้วเดี๋ยวต้องไปฉันที่โน่นนะเขาเรียกว่าทำพินัยกรรม แต่บังเอิญมีเจ้าภาพมานิมนต์ไว้ก่อน ว่าฉันขอนิมนต์ท่านไปฉันที่ตรงนั้น แล้วมีคนมาอีกฝ่ายหนึ่งบอกต้องฉันของฉันให้ได้นะถ้าไม่ฉันฉันเสียใจมาก เขาต้องบอกเขาบอกโยมฉันได้แต่ว่าฉันมากไม่ได้หรอก ที่โน่นเขานิมนต์ไว้ก่อน ฉันเพื่อเป็นการเจริญศรัทธาได้แล้วก็ฉัน ถ้าถึงเวลาก็ลุกไปฉันอีกที่อันนี้ได้ นี่เป็นการรักษากำลังใจ นี่ก็ดีอกท่านบอกว่าภิกษุรู้อยู่ว่าภิกษุอื่น ห้ามข้าวแล้ว ตามสิกขาบทหลังคือห้ามข้ออื่นตามสิกขาบทที่ห้า คิดจะยกโทษเธอ ก็แลกของเคี้ยวของฉันที่ไม่เป็นเดนภิกษุไข้ ไปล่อให้เธอฉันเธอฉันแล้วต้องปาจิตตี นี่หมายความเธอฉันจากที่ตรงนั้นแล้วเธอลุกมา ก็มันเป็นของมีของแปลกๆมีขนม ก็บอกว่านี่ท่าน เป็นของเดนภิกษุไข้นะนิมนต์ฉันเถอะ พระนั้นฉันเข้าไป จะให้ท่านเป็นอาบัติตามนั้นแต่ความจริงพระองค์นั้นที่กินกลับไม่เป็นอาบัติ องค์ที่หลอกลวงก็ต้องเป็นอาบัติปาจิตตีไอ้จิตตัวนี้นะท่านเอ้ยตัวแกล้งเขานี่มันก็เหมือนด่านั่นแหละ ยังก็เหมือนด่าแสดงว่าไม่มีการเคารพในพระธรรมวินัยก็เหมือนเปรตพระเปรตนางภิกษุณีตกนรกมาก่อนแล้วก็เป็นเปรต นี่มัน ความจริงก็เป็นมัญญาตนะถ้าทำกันไม่ได้ก็เลวเต็มที เจ็ดภิกษุฉันของเคี้ยวของฉันที่เป็นอาหารในเวลาวิกาล คือตั้งแต่เที่ยงวันไปแล้วจนถึงวันใหม่ต้องปาจิตตี อันนี้ก็ไม่ใช่พระแล้วล่ะสิ คนที่รักษาอุโบสถ เขาจะรักษากันได้ แต่เราเป็นพระรักษาไม่ได้มันก็เลวกว่าชาวบ้านมันจะเกิดประโยชน์อะไร เป็นอันว่าฉันไม่ได้ไอ้เรื่องอาหารเนี่ยต้องพิสูจน์กันนะว่าอะไรมันเป็นอาหารอะไรมันเป็นเภสัช ถ้าทำตนไม่ใช่พระแบบนี้ศีลแปดไม่ครบท่านก็ต้องลงอเวจี แล้วก็เป็นโลกวัชชะทำให้พระศาสนาเศร้าหมองชาวบ้านเขาจะติเตียนพระศาสนา หาว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนาไม่มีความหมาย นี่สิกขาบทที่8ภิกษุฉันของเคี้ยวของฉัน ที่เป็นอาหารซึ่งรับประเคนไว้ค้างคืนต้องปาจิตตี ที่เป็นอาหารไม่ใช่เภสัชการรับประเคนเอางี้สิครับ รับประเคนแล้วให้เด็กหรือว่าไวยาวัจกรเอาไปเก็บไว้ก็ถือว่าเป็นการขาดประเคน เขามาประเคนใหม่ใช้ได้ นี่ท่านกันพระที่อยู่ตามลำพังเก็บไว้ในห้องกินกลางคืนเป็นการรอบคอบของพระพุทธเจ้า 9ภิกษุ ขอโภชนะอันปราณีตคือข้าวสุกที่ละคนไม่ได้เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย ปลาเนื้อนมสดนมส้มต่อคฤหัสถ์ ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนาอามาฉันต้องปาจิตตี เวลานี้ก็สงเคราะห์เข้ากับอาหารที่เขาถือว่าดี อาหารก็ถือว่าเป็นอาหารชั้นดีถึงแม้ไม่เกี่ยวผสมไม่เหมือนกับที่กล่าวนี้ก็เหมือนกัน ไปขอเขาอย่างนั้นแต่เป็นปาจิตตีอันนี้ละโมบในอาหาร การละโมบในอาหารนี่ก็แสดงว่าไม่เคยเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญา เจริญอะไรกันล่ะถ้าแบบนี้ไม่ได้เจริญแล้ว ถ้าคนที่เขาเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญาเนี่ยเขาไม่ไปขออาหารดีๆหรอกเขาเห็นมันของสกปรกกินเพื่อยาแต่ภาพให้เป็นไป นี่แสดงว่าจิตใจไม่ใช่พระเชิญลงนรกไปตามสบาย10 ภิกษุกลืนกินอาหาร ที่ไม่มีผู้ให้ คือยังไม่ได้ประเคน ให้ล่วงทวารปากเข้าไปต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่น้ำและไม้สีฟัน เป็นอันว่าที่เขายังไม่ประเคนกินไม่ได้ ฉันไม่ได้นะฉันก็กินก็เหมือนกัน ด้วยมัญญาตเพราะว่าที่ไอ้ข้อนี้มันเนื่องมาจากว่าสมัยก่อนนี่ไม่มีการประเคน แต่ว่าเวลาที่คนเขานำอาหารมาพระที่เป็นลูกเป็นหลาน ก็ไปแล้วโยมแกงอะไรล่ะโยมมีขนมอะไรล่ะ เปิดฝาบ้างเปิดฝาดูแกงดูกับดูข้าวดูอะไรมันเป็นการไร้มัญญาต พระพุทธเจ้าเห็นว่าเป็นการเสื่อมเสียมากจึงได้ทรงบัญญัติ ว่าถ้าเขายังไม่ยื่นให้เราก็ห้ามแตะต้องเด็ดขาด ถ้าไปแตะต้องเข้าถือปรับไปอาบัติปาจิตตีแปลว่าจิตเป็นบาป ให้ปาจิตตีจิตชั่ววินัยทุกสิกขาบทถ้าละเมิดไม่มีความเคารพในพระวินัย ก็ดูตัวอย่างเปรตพระเปรตนางภิกษุณีเปรตสิกขวนาเปรตสมณเณรีเปรตสมณเณร ท่านไม่เคารพในพระวินัยละเมิดถือว่าสิกขาบทเล็กน้อยไม่เป็นไร ถ้าหากว่ามันไม่เป็นไรจริงๆแล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงห้ามไว้ นี่มันต้องเป็นความชั่ว อาการความชั่วอย่างนั้นมันเกิดเมื่อการกระทำชั่วก็เพราะอาศัยจิตชั่ว ถ้าจิตมันดีเสียจริงๆแล้วก็ การกระทำมันชั่วไม่ได้มันต้องดี นี่ต่อไปก็เป็นอเจลกวรรค วรรคที่5มี10สิกขาบท ท่านบอกหนึ่งภิกษุให้ของเคี้ยวของฉันแก่นักบวชนอกพระศาสนาด้วยมือตนเองต้องอาบัติปาจิตตี อันนี้เป็นการประมาณมันเป็นการป้องกันคำปรามาสของบุคคลนอกพระศาสนาสมัยนั้นยังมีการแข่งขันกันเรื่องพระศาสนา และเมื่อมีการแข่งขันกันขึ้นมาเวลาเราไปให้เขาเขาถือว่าประเคนให้เขายอมกลัวเขา แล้วเขาก็ไปเล่าไปลือกันชาวบ้านติเตียนว่าพระสงฆ์เราทำไม่ถูกพระพุทธเจ้าจึงได้ห้ามสิกขาบทนี้จงอย่าทำนะครับ เมื่อจะให้เขาก็ให้คนอื่นไปให้แทนอย่าให้ในมือของตนเอง สองภิกษุชวนภิกษุอื่น ไปบิณฑบาตด้วยกันหวังจะประพฤติอนาจารไล่เทกลับเสียต้องอาบัติปาจิตตีย์ นี่หมายความว่าเขาเดินไปด้วยความเรียบร้อย แต่ประเภทบิณฑบาตนี่เขาได้โปรด ปฏิบัติให้ถูกให้ต้องนะ การเดินบิณฑบาตต้องเดินห่างกันพอชั่วคนลอดได้ เพราะเรื่องมีอยู่แล้วใน พระสูตรชื่อว่า เจ้าหน้าที่ขับโจรมาพระเดินติดกัน เพราะเดินพระแถวยาวเหยียดพอมาตรงนั้นพระไม่กล้าแทรกว่าโจรไม่กล้าแทรกพระเข้าไปในแถว เจ้าหน้าที่ตามมาทันเขาเลยฆ่าโจรตาย ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่าเวลาจะเดินบิณฑบาต ควรจะเดินห่างกันประมาณ1 ศอก และการเดินไปบิณฑบาตก็ดีการเดินไปธุระอื่นก็ดีต้องอยู่ในเกณฑ์สำรวม เดินไปเรียบร้อยทอดจากสุแค่ชั่วแอกหนึ่ง โดยประมาณ อย่างแงนหน้าเกินไปอย่างงมก้มหน้าเกินไปอย่าคุยกันในระหว่างเดินบิณฑบาต และเวลารับบาตรพระองค์หน้าเคยยืนตรงไหนต้องยืนตรงนั้นเป็นประจำแล้วก็พระยืนเรียงกันตามลำดับองค์หน้าต้องคอยดู ถ้าเขาใส่บาตรยังไม่ถึงองค์สุดท้ายและใส่องค์สุดท้ายยังไม่เสร็จองค์หน้าอย่าเพิ่งเดินไป เพราะว่าองค์ท้ายจะต้องวิ่งตาม ท่านให้เขาใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยถึงองค์ท้ายที่สุดพอใส่แล้วองค์หน้าก็เหลียวเดินไปการเดินไปก็เดินด้วยอาการสำรวม และอีกรายการหนึ่งในขณะที่ก่อนจะออกจากบิณฑบาตในเวลาเช้ามืดเขาเรียกว่าพระโปรดสัตว์ ในตอนนี้ให้ท่านเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ให้เต็มกำลังสมาธิที่ท่านจะพึงทำได้ จิตจะได้บริสุทธิ์และเวลาที่เดินไปก็ใช้คำภาวนาและพิจารณาตลอด ตั้งแต่เดินไปจนกระทั่งเดินกลับ ผมเคยใช้อิติปิโสทั้งบทมันยาวดี นี่เวลาเดินไปบิณฑบาตต้องทำอย่างนี้และเวลารับบาตรหยุดจิตจะภาวนานิดหนึ่ง อธิษฐานจิตสงเคราะห์หมายความว่าขอท่านผู้มีคุณ ที่มีอุปการะให้ชีวิตของข้าพเจ้าคือให้อาหารนี่มันก็หมายถึงว่าให้ชีวิต ขอท่านจงเป็นผู้มีความเป็นอยู่เป็นสุขในชีวิตของท่านมีการคล่องตัวในการทรงชีวิต ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุแล้วขอทุกท่านจงบรรลุธรรมนั้นด้วยเถิด หลังจากนั้นเราก็ภาวนาพิจารณาเราไปตามอัธยาศัย และการเดินบิณฑบาตนี่อย่าแกล้งเดินให้ช้าอย่าแกล้งเดินให้เร็ว ผู้ที่เดินช้ามีอยู่ก่อนแล้วแกล้งเดินให้ช้าบ้างแล้วแกล้งหาคนอื่นว่าเดินเร็ว คนเลวประเภทนี้เคยมี ในประการหนึ่งในระเบียบของเราโปรดทราบ ว่าต่อนนี้ไปจะไม่ให้อภิสิทธิพิเศษแก่ภิกษุรูปใด มาอยู่และขอฉันเป็นเอกเทศนี้จะไม่ยอมให้อยู่ จะต้องฉันรวมกันเว้นไว้แต่พระที่ถือเอกา พระถือเอกาจะฉันรวมเวลากับองค์อื่นไม่ได้นี่เป็นเรื่องธรรมดา นี่การตามใจกันแบบนี้คิดว่าจะดีก็กลายเป็นความเลวอันนี้ไม่เอาด้วยนะทีหลังไม่เอา ถ้ากินร่วมกันไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องอยู่ร่วมกันฮะ ไม่ต้องอยู่ร่วมในวัดนี้เลยไม่ใช่ไม่ต้องอยู่ไม่ใช่อยู่แยกเฉพาะกุฏิ ไม่เอา เนี่ยพระที่เวลาฉันข้าวก็เหมือนกันก็อย่านั่งคุยกัน อย่าโอ้อย่าอวดอย่าทะนงตนไม่ดีทุกคนให้อยู่ในเกณฑ์สำรวม ก่อนจะฉันพิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา และตอนในขณะที่ฉันก็ฉันสัมปชัญญบัพใช้สัมปชัญญบัพในมหาสติปัฏฐานสูตร รู้ตัวว่าเวลานี้เราตักข้าวเวลานี้เราตักกับเวลานี้เราเอาข้าวกับข้าวใส่ปากเอาข้าวใส่ปาก เวลานี้เราเคี้ยวเวลานี้เรากลืน เราคิดไว้เสมอว่ากินอย่างนี้มันก็ตาย กินดีก็ตายกินเลวก็ตายคนที่เขากินอย่างเราเขาตายมานับไม่ถ้วน เราจะไม่ติดในรสอาหาร เราจะไม่ติดในสีสันวัณณะของอาหารจะไม่กินเพื่อความอ้วนพีจะกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป ถ้าต้องทำอย่างนี้เป็นปกติในวงอาหารจงอย่ามีเสียงคุยกัน นี่มันถึงจะถูกนะทำให้มันถูกไม่ถูกแล้วมันลงนรกอาหาเรปฏิโกสัญญา ถ้าหากว่าไม่ได้พิจารณาพระพุทธเจ้ากล่าวว่ากินก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชนดีกว่า พระเจ้าเหล็กนี่ทิ้งคอคอพังทิ้งปากปากพังทิ้งอกอกพังทิ้งท้องท้องพังร้อนแล้วก็ตาย ตายมันหายร้อนแต่พระที่ฉันข้าวโดยไม่ได้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา ตายต้องตกนรกกันร้อนนานกว่านั้น นี่การที่จะไล่เขากลับนี่ต้องเขาทำความเสียเล่นโดกเล็กโดกเล็กส่งเสียเอะอะโวยวายนี่ไล่กลับเขาได้เลย ถ้าเขาไปตามระเบียบไล่กลับไม่ได้ไปอาบัติปาจิตตี นี่ข้อที่สามภิกษุสำเร็จการนั่งแทรกแซงในแต่กุลที่กำลังบริโภคอาหารต้องปาจิตตี หมายความเขากำลังกินอาหารอยู่ดันเสือกเข้าไปแทรกเขานี่ผมใช้คำว่าเสือกมันเลวจัด ฆราวาสเขาจะไม่ทำกันถ้าเป็นพระเป็นเณร เข้าไปทำแบบนั้นไม่เข้าไปนั่งแทรกเวลาเขากินอาหารอยู่ไปนั่งชวนเขาคุยมันก็เสียระเบียบ ถ้าผมรู้นะทำอย่างนี้ผมขับจากวัดทันทีไอ้เร็วๆอย่างนี้ผมไม่ชอบ ที่นี่ไม่ต้องการ สี่ภิกษุนั่งอยู่ในห้องกับผู้หญิง ไม่มีผู้ชายอยู่เป็นเพื่อนต้องเป็นปาจิตตีนี่เฉพาะนั่งเฉยๆไม่ได้เกี่ยวไม่ทำอะไรกัน มันเป็นโลกวัชชะซึ่งพระวินัยท่านไม่คนอื่นเขาไม่ทราบว่าเราทำอะไรกันบ้าง ห้าภิกษุนั่งในที่แจ้งกับผู้หญิง2 ต่อ 2ต้องปาจิตตี ในที่แจ้ง2 ต่อ 2คือคุยกันคนอื่นเขาไม่ได้ยินนั่นเอง มันเป็นเรื่องของโลกติเตียน อันนี้ก็ไม่สู้จะหนักนัก หกภิกษุรับบิณฑบาตด้วยโภชนะห้าแล้วจะไปในที่อื่นจากที่นิมนต์นั้นในเวลาก่อนฉันก็ดีฉันกลับมาแล้วก็ดี ต้องลาภิกษุที่อยู่ในวัดนั้นก่อนจึงจะไปได้ ถ้าไม่ลาก่อนเที่ยวไปต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่สมัยคือเวลาที่หาผ้าทำจีวร นี่เป็นอันว่าการที่เราวางระเบียบการบอกลาซึ่งกันและกันเนี่ยมันมีอยู่แล้วในวินัยไม่มีอะไรนอกเหนือพระวินัย อะไรบรรดาสำหรับท่านทั้งหลาย สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วนี่ก็ขอยุติกันไว้แต่เพียงเท่านี้ เรื่องพระวินัยนะครับขอได้โปรดอย่าใช้คำว่าหลีกอย่าใช้คำว่าเลี่ยง บรรดาท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะไอ้ข้อที่บอกว่าแสดงอาบัติตกไปพักกันสักทีดีกว่า มันแสดงที่ไรแต่มันตกนรกทุกทีเพราะว่าคนที่เป็นอาบัติแสดงว่าไม่มีความเคารพต่อพระธรรมวินัยอยู่แล้ว เมื่อความเสียมันก็เสียไปแล้วไอ้การแสดงก็ต้องยับยั้งจริงๆว่าณปุเนวังกริสามิข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนี้อีกก็ต้องไม่ทำเลยณปุเนวังภาริสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีกก็ต้องไม่พูดจริงๆณปุเนวังจินตยิสามิข้าพเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีกก็ต้องไม่คิดจริงๆถ้าท่านทั้งหลายเอาใจเข้าไปรวบรวมในจริยาที่กล่าวไว้ในตอนต้น อารมณ์ใดที่จะเป็นอาบัติมันไม่มีสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่รับฟังทุกท่านสวัสดี